สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกแล้วนะคะ ก็มารีวิวอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่กันนะคะ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์โชว์รูมรถมือ 2 คัดเกรด A นะคะ ที่ใหญ่สุดย่านมีนบุรี อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้มารีวิวอัปเดตรถเป็นคันนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว E Plus นะคะโฉมปี 2018 4 ประตู Prerunner เกียร์แมนนวลคันนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่งสวยๆ สีเทาดำนะคะ บอกเลยว่าสีนี้ตอนนี้หายากมากๆนะคะ เข้ามาแล้ว 1 คัน ใครที่รออยู่รีบเลย คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 585,000 บาทเท่านั้น รถใช้งานมือเดียวนะคะ ได้ชุดแต่งมาครบ ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ที่สำคัญลูกค้าประวัติดี เครดิตดีนะคะ ดาวเริ่มต้น 0% ได้เลย แล้วก็มีในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดรถกันนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากรายละเอียดด้านหน้าเลย คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้าตกแต่งนะคะ เป็นชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าสีดำเงา แล้วก็มีโลโก้ของ Revo สีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ ป้ายเดิมนครปฐมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ ก็ลูกค้าจะได้ป้ายใหม่ไปเลย วันรับรถนะคะ สวยๆ สีเทาดำนะคะ รถสวยมือเดียวสภาพนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็ก อันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กมาให้พร้อมเลย แม็กขอบ 16 นะคะ แล้วก็ยางใหม่เลยยางปี 2020 นะคะ ใช้งานยาวๆ กระจกข้างนะคะ เป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันเลย กระจกนะคะ เดิมๆทุกบานนะคะ โลโก้ที่กระจกมีทุกบานเลย รถไม่มีโดนเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน เปิดมาดูด้านใน เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์ก่อน คันนี้นะคะ ไมล์วิ่ง 189,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์ 180,000 แต่ว่าดูสภาพรถนะคะ คุ้มมากเจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ ภายในโทนสีดำ เบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเบาะเดิมไม่มีแตกไม่มีขาด อันนี้เบาะเดิมโรงงานเลยนะคะ เบาะเดิมโรงงานเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาด รถไม่ช้ำ พวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รับสายโทรศัพท์เข้าออก เชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟนได้หมด สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ ออปชั่นมาจัดเต็ม แล้วก็ได้เกียร์แมนนวลนะคะ ขับสนุกแน่นอน แอร์อนาล็อก หน้าจอทัชสกรีนแท้จากโรงงานเลยนะคะ ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ได้หมดเลย ตามคอนโซลรถไม่ช้ำนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย คันนี้ได้ชุดแต่งมานะคะ คุ้มเลย 585,000 บาทนะคะ ราคาไม่ถึง 600,000 ได้รถปี 18 ไปใช้นะคะ น่าสนใจมากๆ ใครที่รออยู่สำหรับสีนี้นะคะ รถสีนี้นะคะ แต่งสวย แต่งสวยนะคะ นี่ได้ชุดแต่งครบเลย เบาะไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาด ที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ สภาพเดิมๆ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ โลโก้มาครบหมดนะคะ 2.4 ตัว e-Pass นะคะสำหรับคันนี้โลโก้รถมาครบหมด มีซุ้มล้อมาให้พร้อมนะคะ มาพร้อมกล้องถอยด้วย มีกล้องถอยมาด้วย แม็กไลเนอร์นะคะ มีติดรถมาครบ ร่องรอยการใช้งานนะคะ ถือว่า รถใช้งานไม่หนักนะคะ ดูจากสภาพนะคะ ไม่ได้แบบบรรทุกหนัก 585,000 บาทนะคะ บอกเลยได้ 4 ประตูนะคะ สีสวยไปใช้ได้ชุดแต่งมาจัดเต็มนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆในราคานี้ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามามาดูรถจริงและทดลองขับได้นะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ 150 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีการดัดแปลงเข้ามาขายอยู่แล้วนะคะ สภาพเดิมๆ เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะคะ เพจรถนะคะ เห็นชัดเจน สติกเกอร์มอก.เห็นชัดเจนนะคะ รอยมาร์กสีจากโรงงานนะคะ ตามเครื่องยนต์น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ สภาพรถอย่างที่เห็น confirm นะคะ ว่าสวยจริงๆ มาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีระบบ ABS มาพร้อม ฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับเลย นี่ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เห็นชัดเจน สวยๆนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามา คันนี้นะคะ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว E Plus คันนี้นะคะ ปี 2018 4 ประตู Prerunner เกียร์แมนนวลคันนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ 585,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวออกห้างสวยๆนะคะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เครดิตดีฟรีดาวน์เอกสารไม่ยุ่งยากอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ รับทุกอาชีพขอแค่ลูกค้ามีรายได้มีเอกสารตรวจสอบนะคะ ก็จัดง่ายได้ทุกอาชีพฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาหานุกได้ที่เบอร์ 0986276826 นะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ ยังไงก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้เลย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆมาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ สวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ